สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านหวย Channel นะครับ YouTube บ้านหวย Channel นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง 110 หน่วย ระบบคู่คี่นะครับ 110 หน่วยนะครับ ย้ำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ระบบคู่คี่นะครับ หมายความว่าอย่างไรฮะ หมายความว่าถ้าเราได้เลขคี่ แปลว่าเลขคี่จะต้องมาหลักร้อย หรือหลักสิบหรือหลักหน่วยอย่างน้อย1ตัวนะครับ หรือทั้งหมด3ตัวก็ได้ ก็จะไม่มีเลขคู่นะครับ จะไม่ออกเลขคู่ทั้งหมดนะครับ ถ้าเราได้เลขคู่ก็หมายความว่า ในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมันจะต้องมีเลขคู่นะครับ ก็จะไม่ออกคี่คี่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ ในสูตรนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่2ชุดนะครับ2ไม่ใช่2สูตรนะแต่ละสูตรเนี่ยมันมี แต่ละชุดเนี่ยมันมีประกอบด้วยหลายสูตรด้วยกันนะครับ ประกอบด้วยระบบคู่คี่หลายสูตร เราก็นำมา หาตัวร่วมนะฮะ หาตัวร่วม อย่าง สำหรับคนที่มาดูใหม่นะสำหรับงวดที่1เนี่ย ในปี58เนี่ย ชุดที่1เราได้เลขคี่นะครับ ชุดที่2เราได้เลขคี่ หมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่าในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยที่จะออกเนี่ยมันจะต้องมีเลขคี่ปนอยู่นะครับ1ตัวใน3ตัว หรือ2ตัวใน3ตัว หรืออาจจะเป็นทั้งหมดนะฮะถ้าในกรณีอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นคี่ทั้งหมด สรุปว่ามันก็จะไม่ออกคู่ทั้งหมดนะครับ จะไม่ออกคู่ทั้งหมดแบบงวดที่3นะครับ ถ้าปรากฏผลว่างวดนี้มันออกเลขคี่ทั้งหมดนะ ซึ่งมันไม่ได้เลขคี่ทั้งหมดเสมอไปนะฮะมันอาจจะมีคี่ตัวเดียว หรือคี่2ตัวก็ได้นะครับ อย่างในงวดที่2ชุด สูตรชุด1ก็ได้เลขคี่ชุด2ก็ได้เลขคี่ มันก็บังเอิญออกเลขคี่ทั้งหมดทั้ง3ตัว537นะครับ งวดที่3นะครับ ชุดที่1ได้เลขคู่ชุดที่2ได้เลขคู่ มันก็บังเอิญออกเลขคู่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งมันไม่แน่เสมอไปนะ ถ้าเป็นอย่างนี้หมายความว่าในงวดที่3เนี่ยมันจะไม่ออกเหมือนงวดที่1ที่2คือมันจะไม่ออกคี่คี่คี่นะครับ งวดที่4ก็เช่นเดียวกันนะฮะเราได้เลขคู่ทั้ง2ชุด ก็แปลว่ามันจะต้องมีเลขคู่แน่นอนนะครับ ค่อนข้างแน่ ผมไม่ตอบว่าแน่นอน เพราะสูตรชุดนี้ยังไม่ผิดเลยนะฮะ ยังไม่ผิดเลย คนที่ติดตามอยู่ก็คงจะทราบนะฮะ อย่างงวดที่4นะครับ ได้เลขคู่ก็ สรุปว่าใน3ตัวงวดนี้เนี่ยจะต้องมีเลขคู่ปนอย่างน้อย1ตัวนะฮะ จะไม่ออกคี่คี่คี่เหมือนงวด1งวด2นะฮะ มันก็มีเลขคู่มาตัวเดียวคือเลข2นะครับ ในงวดที่5นะครับออกเลขคี่มีเลขคี่ทั้ง2สูตรก็ออกเลขคี่หมดเลยนะ งวดที่6ได้เลขคี่2สูตรมันก็มีคู่ปนคี่ใช่ไหมแต่มันจะไม่เป็นคู่ทั้งหมดนะ งวดที่7นะครับได้คู่ทั้งหมดนะครับทั้ง2ชุด นะครับทั้ง2ชุดมันก็บังเอิญออกเลขคู่ทั้งหมดนะ หมายความว่างวดนี้มันจะไม่ออกคี่ทั้งหมด โอเคครับงวด8ก็เหมือนกันนะมันจะไม่ออกคี่ทั้งหมดนะ บังเอิญออกคู่ทั้งหมดนะครับ อันนี้งวด9งวด10ที่ผมลงสีเหลืองไว้เนี่ยนะฮะ ที่ลงสีเหลืองไปเป็นข้อสังเกตว่าใน2ชุดเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ชุดหนึ่งมันได้เลขคู่อีกชุดหนึ่งมันได้เลขคี่ มันก็จะแปลว่าใน110หน่วยเนี่ยมันต้องมีเลขคู่ปนเลขคี่นะครับ ดังนั้นมันไม่ควรเป็นคู่ทั้งหมดหรือคี่ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง เท่าที่ทำมานะครับถึง134งวดยังไม่เคยผิดเลยนะฮะ อย่างนี้ก็งวด10ก็เหมือนกันฮะได้คู่ชุดหนึ่งคี่ชุดมันก็จะมีเลขคู่ปนเลขคี่ใช่ไหม อันนี้ก็คงเข้าใจแล้วนะครับสำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วก็คงเห็นนะครับผมก็จะให้ดูนะครับ คงอธิบายเข้าใจแล้วนะครับ เพราะในปี58นี่ไม่ผิดเลยนะฮะทั้ง2ชุดนะครับ ต่อไปจะให้ดูในปี59นะครับดูเร็วๆเลยเพราะว่าดูกันซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ ผมให้ดูสำหรับคนที่มาใหม่เท่านั้นนะฮะคนที่ติดตามอยู่เก่าก็คงรู้เดี๋ยวรอ งวดสุดท้ายนะฮะ <coughs> ปี59งวดที่25ถึง48นะฮะ ก็จะเห็นว่าทั้ง2ชุดเนี่ยไม่ผิดเลยนะฮะไม่ผิดเลย ก็จะมีสีนะฮะสีแดงสีส้มก็จะเป็น100กับหน่วยนะสีน้ำเงินเป็น10นะฮะ อย่างงวดที่ผมลงสีเหลืองไว้เนี่ย มันต่างมันไม่เหมือนกันมันก็จะออกมีคู่ปนคี่นะงวด38นะคู่ปนคี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะเลขคู่ปนเลขคี่8กับ3นะ ต่อไปจะให้ดูปี60นะฮะปี60งวด49ถึง72นะครับ นี่ได้เลขคี่ทั้งหมดนะฮะงวด49ก็ออกเลขคี่ทั้งหมดพอดีนะอันนี้ได้คู่ทั้งหมดแต่ไม่ได้ออกเลขคู่ทั้งหมดนะฮะมันจะมีคู่ปนคี่นะครับ อันนี้คี่ทั้งหมดก็มีเลขคู่ปนเลขคี่นะครับ งวด52นี่ได้เลขคู่ปนเลขคี่อันนี้แน่นอนว่าเราต้องมีคู่ปนคี่แน่ๆนะอย่างกรณีอย่างนี้เราไม่รู้นะฮะมันอาจจะเป็นคี่ทั้งหมดก็ได้อันนี้ก็อาจจะเป็นคู่ทั้งหมดก็ได้นะครับ แต่ในกรณีที่ผมลงสีเหลืองไว้เนี่ยนะฮะที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยมันต้องมีคู่กับคี่ค่อนข้างแน่นะฮะ หมายความว่าในงวด52เนี่ย เลข3ตัวมันจะไม่เป็นเลขคี่ทั้งหมดหรือเลขคู่ทั้งหมดนะมันจะต้องมีเลขคู่กับเลขคี่อันนี้ก็คือ4เลขคู่5กับ3เลขคี่นะครับ งวด55ก็เช่นกันนะครับ7เลขคี่9เลขคี่2เลขคู่นะครับ งวด66ก็เหมือนกันนะฮะได้คู่อันคี่อันนะครับก็จะมีคู่ปนคี่นะครับ ต่อไปให้ดูในปี61นะฮะ2561นะครับ งวด73นะครับ ถึงงวด96งวด73ก็ได้เลขคู่ทั้งสองแปลว่ามันจะต้องไม่ออกคี่หมดนะฮะ งวด74ได้คู่ทั้งสองชุดก็แปลว่ามันไม่ออกคี่ทั้งหมด งวด75ได้คี่ทั้งสองชุดก็แปลว่าไม่ออกคู่ทั้งหมดนะ แต่จะเป็นคี่ทั้งหมดได้หรือคู่ปนคี่ได้นะ งวด76ก็เหมือนกันนะเลขคู่ทั้งสองชุดแปลว่ามันจะไม่ออกเลขคี่ทั้งหมดเหมือนเลขงวด75นะ77ก็เช่นกันจะไม่ออกคู่ทั้งหมดนะฮะ แต่มันเป็นคี่ทั้งหมดได้นะครับ ทีนี้78ก็ มีเลขคู่บนเลขคี่นะฮะ79คู่บนคี่ก็แน่นอนนะถ้าลงสีเหลืองไว้ชัวร์เลยนะชัวร์มันต้องมีคู่บนคี่ ทำให้เราวิเคราะห์ได้ดีขึ้นนะฮะ ก็มา82ก็เหมือนกันทั้งสองสูตรนะฮะนี่ก็ออกเลขคี่ทั้งหมดนะนี่ก็คี่ทั้งหมด อันนี้ก็คู่บนคี่ทำให้คู่ทั้งหมดนะแต่มันจะไม่ออกคี่ทั้งหมดนะ งวด85ก็ได้เลขคี่ทั้งสองสูตร นะครับก็มันจะไม่เป็นคู่ทั้งหมดนะฮะ งวด86ได้เลขคู่ทั้งสองสูตรก็เป็นคู่ทั้งหมดพอดีเป็นคู่ทั้งหมดนะ ก็มันจะไม่เป็นคี่กันแล้วกันนะ87ก็เช่นเดียวกันนะ ได้เลขคี่มันอาจจะเป็นคี่ทั้งหมด ก็ได้แต่มันไม่มีคี่ไม่เป็นคู่ทั้งหมดนะ88นะฮะ ก็คี่ผลคู่นะได้เลขคี่89 90นี่ได้คู่คี่นะไม่เหมือนกันนี้อันนี้ค่อนข้างชัวร์เราตัดสินใจได้นะว่ามันต้องมีเลขคู่1ตัวอย่างน้อยเลขคี่ คู่เลขคี่1หรือ2ตัวเลขคู่1หรือ2ตัวนะอันนี้ก็เป็นเลขคู่2ตัวนะ มันถึง96นี่ครับยังไม่ผิดเลยนะครับ ต่อไปให้ดูในปี62นะครับ562งวด97ถึง120นะครับ 97ถึง120อันนี้ได้คู่งวด97ได้คู่ทั้งสองสูตรนะ แล้วก็มีคี่ด้วยนะครับ อันนี้ได้คู่ทั้งสองสูตรเหมือนกันนะฮะก็จะมีคี่ด้วยนะครับ อันนี้ได้คู่ทั้งสองสูตรก็เป็นคู่ทั้งหมดนะ ต่อไปงวดที่100มีคู่กับคี่อันนี้แน่นอนนะเราฟันธงได้เลยว่ามันต้องมีเลขคู่บนเลขคี่นะครับ อย่าง101นี่คู่ทั้งสองแต่เราฟันธงไม่ได้นะว่ามันจะเป็นคู่ทั้งหมดหรือเปล่านะมันอาจจะมีคู่บนคี่ได้แต่ฟันธงได้แน่นอนว่ามันจะไม่เป็นเลขคี่ทั้งหมดนะ อันนี้ก็เหมือนกัน702จะไม่เป็นเลขคู่ทั้งหมดนะครับ103ก็จะไม่เป็นเลขคู่ทั้งหมดนะ104ก็จะไม่เป็นเลขคู่ทั้งหมดนะมา2ตัว105ก็จะไม่เป็นเลขคี่ทั้งหมดนะมีคู่นะ106ก็จะไม่เป็นคี่ทั้งหมดไม่เป็นคู่ทั้งหมดนะ107อันนี้ต่างกันนะลืมลงสีเหลืองขอโทษนะ ต่างกันก็จะมีคู่บนคี่นะ107ผมไม่ได้ลงสีเหลืองไว้แต่จะเห็นว่าชุดแรกเป็นคู่ชุดสองเป็นคี่นะ เดี๋ยวจะลงนะ108นะฮะอันนี้ต้องคู่บนคี่คู่บนคี่นะครับ109นี้เลขคู่ทั้งสองอันนะอาจเป็นคู่ทั้งหมดก็ได้คู่เป็นคี่ก็ได้แต่จะไม่เป็นคี่ทั้งหมดนะ147คู่บนคี่นะครับ จนถึง120นี่ยังไม่ผิดต่อไปให้ดูปี63นะปี63งวด121นะ กดให้หน่อย121ลงสีเหลืองไว้นะฮะ <coughs> ต่อไปงวด135คืองวดที่ออกวันที่1กันยาที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะได้เลขคู่ทั้งสองสูตรนะฮะ เลขคู่ทั้งสองสูตร ก็แปลว่าใน3ตัวเนี่ยจะต้องมีเลขคู่ ปนอยู่แน่นอนนะฮะ จะไม่ออกเลขคี่ทั้งหมดนะครับ จะไม่ออกเลขคี่ทั้งหมด มีคนถามอยู่คนผมทำสองตัวบนนะฮะ สองตัวบนบอกถามว่าเราใช้เลขคี่เหรอไม่ใช่ฮะ ระบบ2ตัวก็มีระบบคู่คี่เหมือนกันนะวันนี้ระบบ2ตัวเราได้เลขคี่ก็แปลว่าใน2ตัวท้ายรางวัลที่1นะฮะมันน่าจะมีเลขคี่ปนอยู่นะครับ เพราะนั้นใน3ตัวนี้น่าจะเป็นเลขคู่ปนเลขคี่นะครับใน3ตัวเนี่ยเพราะว่า มันได้เลขคู่ทั้ง2สูตรนะ110หน่วยได้เลขคู่2สูตรแต่ถ้าว่า10หน่วยเราได้เลขคี่นะครับ แต่ว่า10หน่วยไม่ค่อยดีนะฮะระบบคู่คี่ไม่ค่อยดี ไม่เหมือนระบบ110หน่วยนี่คู่คี่นี่ชัวร์มากนะฮะไม่เคยผิดเลยนะ ในชุดหนึ่งนี่เดินดีหลักร้อยนะฮะผมใช้ดูนะ ในชุดหนึ่งเนี่ยสังเกตว่าเราไปใช้ หลักร้อยนะฮะอย่างนี้มี7ใช่ไหมหลักร้อย อันนี้ผิดนะฮะ อันนี้ก็มี4หลักร้อยนะฮะอันนี้9หลักร้อย4หลักร้อย0หลักร้อย5หลักร้อย อันนี้ผิดนะครับ อันนี้ก็ผิด2งวดนะฮะนี่ก็มาผิด2งวดแล้วมาถูก2หลักร้อยนะครับ3หลักร้อย8หลักร้อย9หลักร้อย0หลักร้อย อันนี้งวดใหม่เนี่ย0 2 4 6 8นะครับ เพราะนั้นหลักร้อยงวดนี้น่าจะนะผมพูดว่าน่าจะนะไม่รับประกันนะ เพราะว่ามันมีผิดมีถูกครับหลักร้อยน่าจะเป็นเลขคู่นะครับ หลักร้อยน่าจะเป็นเลขคู่นะครับ โอเคนะครับระบบคู่คี่ที่ทุกคนเอาไปประกอบนะครับไปประกอบในชุดโต๊ด ที่จะไปตัดโต๊ดนะฮะ เพราะนั้น ถ้าชุดโต๊ดมีเลขคี่ทั้งหมดนี้ก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับชุดโต๊ด เพราะนั้นมันควรจะมีเลขคู่บนเลขคี่นะครับโอเคนะครับ งวดที่ <coughs> วันที่1ตุลาคมนี้นะครับ3ตัวบน นะ3ตัวบนจะต้องมีเลขคู่ปนนะครับ จะไม่ออกเลขคี่ทั้งหมดค่อนข้างแน่นะเพราะว่าที่ว่าค่อนข้างแน่เพราะว่า134งวดที่ผ่านมาสูตรชุดนี้ยังไม่ผิดเลยทั้งชุด1ชุด2ยังไม่ผิดเลยนะฮะ โอเคนะครับงวดนี้หลักร้อยน่าจะเป็นเลขคู่อีกนะงวดที่แล้ว0เป็นเลขคู่นะครับ วันนี้ก็0 2 4 6 8น่าจะเป็นหลักร้อยด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอช่วยกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ กดแชร์ไปด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์สร้างสรรค์นะจะติจะชมไม่ว่านะครับ ขอให้สร้างสรรค์นะครับ ไม่ใช่คอมเมนต์แบบโอ้ใครก็ทำได้ <laughs> ใครก็ทำได้ก็ทำเองนะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับขอให้ท่านสมาชิกทุกคนโชคดีครับผม